มีเพื่อนเขาถามมาครับว่าเงินเดือน หมื่นห้าพัน บาท อยากจะซื้อรถกระบะมือสองราคาประมาณ ห้าแสน จะสามารถซื้อได้ไหมต้องบอกเพื่อนคนนี้นะครับว่าราคารถที่คุณจะซื้ออยู่ประมาณ ห้าแสน ถ้าคุณจะฟรีดาวน์แล้วกันนะครับจัดยาวๆที่ประมาณ หกถึงเจ็ด ปีนะครับ rate ผ่อนรถนะครับจะอยู่ราวๆประมาณ หมื่น ถึง หมื่นสองพัน บาท ซึ่งอาจจะต้องมีเรื่องของประกันภัยประกันชีวิตค่าจัดค่าโอนอะไรอีกนะครับถ้าคุณแบบไม่ต้องการใช้เงินออกรถเลยเนี่ยต้องผ่อนอยู่ราวๆประมาณ หมื่นสองพัน บาทนะครับคุณต้องมีรายได้นะครับขั้นต่ำอยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาท ถึงสามารถซื้อรถผ่อนเท่านี้ได้ผมไม่คิดง่ายๆอย่างนี้ครับว่ารายได้ของคุณขั้นต่ำนะครับต้องเป็นสองเท่าของยอดผ่อนคุณผ่อนรถหมื่นหนึ่งรายได้คุณต้องมี สองหมื่น คราวนี้ยังไม่รวมนะครับเรื่องของภาระหนี้สินคุณอีกนะถ้าสมมุติคุณมี สองหมื่นสี่พัน ก็จริงแต่เขาก็ต้องไปดูภาระหนี้สินคุณอีกนะไม่ใช่คุณมีผ่อนบัตรเต็มวงเงินเลยผ่อนเดือนละ ห้าพัน มีผ่อนบ้านมีผ่อนรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้มันจะถูกลดหลั่นลงไปอีกนะครับทำให้รายได้คุณเหลือน้อยคุณก็ไม่สามารถที่จะซื้อรถที่ผ่อนประมาณ หมื่นสองพัน บาทได้แบบนี้ก็อาจจะต้องหาคนกู้ร่วมนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับสามีภรรยาหรือว่าเป็นลูกเอามากู้ร่วมกันเพื่อเอารายได้มารวมกันนั่นเองแบบนี้ก็จะสามารถซื้อรถได้ง่ายขึ้นเพื่อนคนไหนที่มีรายได้น้อยแล้วอยากได้รถสูงๆแบบนี้เคยไปออกรถแล้วออกได้หรือเปล่าหรือว่าออกไม่ได้มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ